Elle veut toujours du mieux. Pourtant c'est qu'une gamine, mais comme elle s'ennuie, son de la voisine. Moi je voulais m'en aller, ce depuis tant d'années.
ที่ดินเขาใหญ่แต่แปลงไม่ใหญ่นะคะ ติดถนนติดคลองวิวเขา สามร้อยหกสิบ องศา อยู่ในชุมชน สนใจไหม ราคาจิ๊บจิ๊บรีบๆมาดูกันค่ะ สวัสดีค่ะ ทุกคนค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง madamoh channel ตรงนี้มีแต่ที่ดินราคาถูกๆ และเป็นที่ดินราคาตามเจ้าของทุกแปลงเลยนะคะ ซึ่งช่องนี้นะคะไม่มีการบวกราคาหรือว่าเทิร์นราคาแม้แต่บาทเดียวเลยค่ะ วันนี้นะคะทุกคนโอจะพามาชมที่ดินป่าอเมซอนส่วนตัวนะคะ สักสองแปลงรวมกันนะคะ แต่เจ้าของนั้นขายเหมายกแปลงเลย เอาจริงๆแล้วนะคะ ทุกคนที่ดินตรงนี้เจ้าของเองนะคะ ต้องการที่จะขายเหมาเลยประมาณเกือบเกือบห้าสิบไร่นะคะ แต่ว่าด้วยนะคะ โอเองมาขอไว้ให้ เพราะว่าโอมีลูกค้าที่อยากได้เนื้อที่อยู่ประมาณนี้นะคะ อยากจะมีอาณาจักรส่วนตัวอยู่ที่เขาใหญ่นะคะ โอก็เลยอ่ะจัดสรรและจัดหาไว้ให้กับลูกค้าที่มีความต้องการที่ดินประมาณนี้นะคะ วันนี้เข้ามาพบเข้ามาเจอแล้วนะ รีบๆเข้ามาดูกัน ที่ดินตรงนี้ถือว่าเป็นที่ดินที่สุดยอดมากๆเลยนะคะ ซึ่งเป็นที่ดินที่สูงจากพื้นที่ระดับน้ำทะเล สามร้อยยี่สิบ เมตรนะคะ ถือว่าสูงมากๆเลยนะคะ และลักษณะรูปแปลงตรงนี้คือเป็นสองโฉนดรวมกันนะคะ มีสามไร่หนึ่งงาน ห้าสิบเอ็ด ตารางวา แล้วก็สองไร่สามงานรวมกันทั้งหมดก็คือเราจะได้เนื้อที่หกไร่กับแปดสิบห้าตารางวานะคะ หกไร่แปดสิบห้าตารางวาเจ้าของนั้นต้องการขายนะคะ เอาจริงๆราคานี้โอ้ขอแบ่งออกมาจากราคาห้าสิบไร่เลยนะ ขอแค่ราคานี้ได้ไหม แต่ว่าแบ่งส่วนนี้มาแล้วส่วนนี้เป็นส่วนที่ติดลำธารและได้ที่ดินงอกที่ดินเกินอีกนะมากกว่า คือเรียกได้ว่าเป็นเป็นเท่าตัวของการซื้อขายเลย มันเป็นลำธารเอ่อลำรางเมื่อสมัยก่อน แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยมันไม่ได้มีน้ำไหลผ่าน ถ้ามีฝนตกหนักๆถึงจะมีน้ำไหลผ่านนะคะ ตรงนี้มีที่งอกที่เกินอีกเยอะมากๆเลย เพราะฉะนั้นใครที่ซื้อเพื่อจะอยู่อาศัยซื้อเพื่อเก็งกำไร เท่าที่โอเองเดินสำรวจที่นี่เหมาะมากๆเลยหนึ่งคือทำโครงการจัดสรรทำหมู่บ้านที่เป็นอาณาจักรส่วนตัวอยู่ในพื้นที่ประมาณนะคะหกไร่ตรงนี้ก็ถือว่าโอเคมากๆเลย ในราคาที่เจ้าของนั้นให้มาตอนนี้นะคือไร่ละสี่ล้านห้าแสนบาทนะคะเหมายกแปลงก็คือจะเป็นเงินนะคะ ยี่สิบเจ็ดล้านเก้าแสนห้าหมื่นหกพันสองร้อยห้าสิบ บาท ตรงนี้เฉลี่ยแล้วตกตารางวาละเพียงแค่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทเองนะคะ ถือว่าถูกไหมโอว่าสำหรับที่ดินเขาใหญ่ถือว่าถูกมากๆเลยนะ ที่นี่คือตำบลขนงพระอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมานะ และที่ดินตรงนี้นะคะ เราสามารถที่เข้าออกได้หลายๆเส้นทางเลย ไม่ว่าเราจะมาจากถนนธนรัตน์นะคะ ขับรถตรงเข้ามาเลย ก็จะมีซอยเลี้ยวเข้าเนาะ ห่างกันแค่ประมาณ หนึ่งจุดหก กิโลเมตรเอง หรือว่าเราจะมาจากถนนมิตรภาพนะคะ ขับรถเข้ามาก็จะมีเส้นทางมาเหมือนกันนะคะ ห่างกันประมาณ ห้าจุดแปด กิโลเมตร เราจะเข้าจากทางไหนก็ได้ เข้าได้ทั้งสองทาง และยังมีทางอื่นๆเข้าอีกนะคะ แล้วก็เข้าซอยมานะคะ ตรงนี้ห่างจากถนนหมายเลข สองศูนย์สี่เก้า นะคะ เพียงแค่ สองร้อยสี่สิบ เมตรเอง ซึ่งก่อนที่เราจะเข้ามาตรงนี้เป็นชุมชนขนาดใหญ่ มีเพื่อนบ้านทั้งซ้ายและขวา ตรงนี้ไฟฟ้าเข้าถึงแล้วนะคะ ส่วนประปาโอ้ไม่แน่ใจแต่คิดว่าน่าจะเข้าถึงเพราะว่าชุมชนชาวบ้านอยู่ใกล้ๆเองนะคะ หรือว่าอาจจะมีการดูดน้ำจากใต้ดินนะคะ หรือว่าเจาะน้ำบาดาลใช้เองหรือเปล่า แต่ส่วนใหญ่นะคะ คนที่อยู่เขาใหญ่เนี่ยเขาจะเจาะน้ำบาดาลใช้กันเองทั้งนั้นเลยนะ เพราะว่าเป็นการใช้ใช้จ่ายน้ำที่เป็นส่วนตัวใช้เท่าไหร่ก็ได้ เพราะว่าเขาจะดูดน้ำใช้กันเอง เพราะว่าจะใช้น้ำของหมู่บ้านเนี่ยบางทีไม่เพียงพอต่อความต้องการในพื้นที่เยอะขนาดนี้นะคะ ดังนั้นก็แล้วแต่ความสะดวกสบายไฟฟ้าก็อยู่หน้าแปลงแล้วนะคะ ที่ดินตรงนี้ติดถนนความยาวนะ ด้านหน้าเนี่ย ทำถนนลาดยางไว้ยาวความยาวนะ หนึ่งร้อยสามสิบ เมตรทุกคน สวยมากที่ดินแปลงนี้ มีต้นไม้เล็กต้นไม้ใหญ่ต้นไม้น้อยเต็มพื้นที่ เท่าที่โอเดินออกมาจากป่าทุกคนเห็นไหมคะ ซึ่งเป็นป่าที่เหมือนแบบ สมบูรณ์แบบมากๆเลย นี่เดินเดินอยู่นี่กลัวมากเลยนะ กลัวแบบว่ามีเสือมีสัตว์ป่าลงมากัดกินผู้หญิงสองคนนี้ไปไหม ผู้หญิงตัวเล็กๆค่ะ ถ้ากินนี่คืออิ่มไปทั้งเดือนเลยนะคะ อิ่มไปทั้งเดือนเลยจำศีลได้เลยนะ เนี่ยคือ มันเป็นอะไรที่เราเดินเดินอยู่ตรงเนี้ยถามว่าเหนื่อยไหมไม่เหนื่อยเลยนะ แล้วเดินเยอะกว่านี้อีกทั้งเดินทั้งวิ่งทั้งสำรวจพื้นที่ตรงนี้ ในขณะที่เราเดินอยู่ตรงนี้รู้สึกผ่อนคลายในตัวไปด้วย หนึ่งเลยคือเงียบสงบ สิ่งที่เราได้ยินคือเสียงน้ำ ด้านหน้าคือติดลำตะคองนะ ติดคลองลำตะคองลำธารของลำตะคอง ซึ่งมีน้ำใช้ ตลอดเลยนะคะ เราจะดูใช้ก็ได้นะคะ อยู่ด้านหน้าของเราเดิมๆเลยนะ ที่ดินแปลงนี้เป็นที่ดินที่ติดลำธารส่วนตัวที่แบบเหมือนเลียบที่ดินเลย แต่ด้วยสมัยปัจจุบันคือความเจริญเข้ามาถึงก็มีถนนตัดผ่านหน้าที่ ก็ทำให้คลอง ก็ทำให้นะคะที่ดินของเรามีถนนตัดผ่านก็จะเป็นการแยกนะคะ ระหว่างที่ดินกับคลองไปซะอย่างนั้น แต่ก็ไม่ใช่ปัญหานะ ยังมีความสวยงาม ความเป็นธรรมชาติอยู่เหมือนเดิมเนี่ยค่ะ ติดถนนแบบนี้ ความยาว หนึ่งร้อยสามสิบ เมตรนะคะ เราเอาแค่แปลงแรกก่อนเนาะ นับจากตรงนี้นะคะ ไปท้ายที่เนี่ย ประมาณ หกสิบ เมตร ความลึกแปลงแรกนะ ส่วนแปลงสองก็คือมันต้องข้ามลำห้วยไปเดี๋ยวจะพาทุกคนไปชมกันนะคะ นี่คือลำตะคอง มีน้ำมีปลานะคะ แต่ไม่มีนานะ เพราะที่นี่คือเขาใหญ่นะคะ ที่ดินตรงนี้สมบูรณ์แบบมากๆเลย ตรงจากเราเข้าไปข้างใน มีรีสอร์ทหลายแห่งนะทุกคน เพราะฉะนั้นตรงนี้เราจะทำรีสอร์ทก็ได้ ทำโรงแรมก็ดี จะทำเป็นสถานที่ท่องเที่ยวก็ได้นะคะ หรือว่าเราจะทำเป็นร้านอาหาร จุดเช็คอินของเขาใหญ่ก็เหมาะมากๆเลย ที่นี่คือตำบลขนงพระ ก็คือเป็นเขตติดต่อ จากตรงนี้เราจะไปขึ้นเขาใหญ่ก็ง่ายมากๆนะคะ ใกล้มากๆ ใกล้โรงเรียนหลายแห่งนะคะ ตรงนี้อยู่ในความเจริญที่มีทั้งโรงเรียน มีทั้งโรงพยาบาลนะคะ ทุกอย่างสิ่งอำนวยความสะดวกล้อมไปหมดเลย ไม่ใช่กันดารนะคะ เพราะฉะนั้นราคานี้ถือว่าถูกมากๆแล้วที่ดินเขาใหญ่นะคะ ถ้าเราเจอแบบนี้ติดลำธารรอบ มีน้ำ มีไฟ มีถนนผ่าน ราคาหนึ่งไร่อยู่ประมาณนะคะ หกถึงแปด ล้านบาทเลย เพราะฉะนั้นตรงนี้ใครที่มาแล้วมาเจอคลิปนี้แล้วรีบๆเข้ามาดูกันในราคาไร่ละ สี่ล้านห้าแสนบาท เฉลี่ยตกตารางวาละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท หรือเหมายกแปลงตรงนี้นะคะ คือ ยี่สิบเจ็ดล้านเก้าแสนห้าหมื่นหกพันสองร้อยห้าสิบ บาทเอง ทุกคนคะสนใจหรือไม่สนใจไม่รู้นะคะ แต่ตอนนี้โอ้ได้เวลาที่จะพาทุกคนนั้นไปชมรายละเอียดที่ดินทั้งหมดตรงนี้แล้วจะพยายามนะคะ พาชมทั้งน้ำทั้งถนน ทั้งมุดเข้าไปในป่าเท่าที่ไปได้ด้วยความสามารถของโอเลยไปเราไปกันดีกว่าตามมาค่ะ ทุกคนค่ะตอนนี้นะคะโอพร้อมจะพาชมที่ดินแปลงนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ แปลงนี้นะคะทุกคนเป็นที่ดินที่ถือว่ารูปแปลงสวยมากๆเลยนะ ดั้งเดิมเมื่อสมัยก่อนนะคะ ที่ดินแปลงนี้ ติดนี่เลยค่ะ ลำน้ำลำธารลำตะครองนะคะ นี่อยู่ตรงนี้ แต่ว่าด้วย ปัจจุบันนะคะ ความเจริญนะคะ เข้ามาถึงหน้าแปลงของเรา หรือมีถนนตัดผ่านเลียบคลอง มาแบบนี้นะคะ ก็เลยกลายเป็นว่าที่ดินของเราอยู่ฝั่งนี้นะคะ และด้านหน้าก็คือจะเป็น ลำตะครองแบบนี้ เรียกได้ว่าเป็นที่ดินที่บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ ทุกคนเห็นไหม อ่า ส่วนที่ดินของเรานะ เอาจริงๆแล้วนะคะ ทั้งผืนเลยนะ ของเจ้าของเนี่ย ประมาณ สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด ไร่ เกือบๆ ห้าสิบ ไร่เลยแหละ แต่ว่าเจ้าของสามารถตัดขายได้ในส่วนที่เป็นโฉนดแยกอยู่แล้วนะคะ ตรงนี้จะเป็นโฉนดสองแปลงรวมกันนะคะ แปลงที่หนึ่งคือติดถนนด้านหน้าตรงนี้เลยนะคะ มีความยาวทั้งหมดประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ เมตรโดยประมาณนะคะ รูปแปลงก็คือโค้งตามถนนเลยนะคะ หรือตามผังภาพที่ โอขึ้นหน้าจอให้ทุกคนได้เห็นกันนะคะ ส่วนความลึกก็คือลึกสุดนะคะของ อ่าพื้นที่ทั้งหมดตรงนี้ประมาณ หกสิบ เมตรนะคะ และด้านท้ายนะคะจะมี อ่า ลำธารลำห้วยนะคะ เมื่อสมัยก่อน นะคะ ลำห้วยผ่าน เวลาหน้าน้ำก็จะมีน้ำผ่านเป็นลำห้วยยาวตลอดที่ของเรา แล้วก็ต่อจากลำห้วยก็จะมีที่ดินอีกแปลงหนึ่งนะคะ คือแต่ละแปลงเนี่ยเนื้อที่ไม่เท่ากันนะคะ อย่างที่ดินแปลงหน้าตรงนี้นะคะ ก็คือจะเป็นอีกโฉนดหนึ่ง เนื้อที่สามไร่หนึ่งงาน สามสิบสี่ ตารางวาติดถนนตรงนี้นะคะ แล้วก็อีกแปลงหนึ่งก็คือจะมีลำห้วยกั้นอยู่นะคะ จะเป็นเนื้อที่สองไร่สามงาน ห้าสิบเอ็ด ตารางวา เจ้าของต้องการขายรวมกันทั้งสองแปลงเลยนะคะ เมื่อเรามารวมกันทั้งสองโฉนดแล้วนะคะ ก็จะได้เนื้อที่นะคะ ทั้งหมดคือหกไร่กับแปดสิบห้าตารางวา บรรยากาศร่มรื่นมากๆเลย ต้นไม้เล็ก ต้นไม้ใหญ่ ต้นไม้น้อย เต็มไปหมดเลยนะคะ ทุกคนเห็นไหม เนื้อที่ทั้งสองแปลงรวมกันคือหกไร่กว่า เจ้าของนั้นต้องการขายในราคาไร่ละสี่ล้านห้าแสนบาท เดี๋ยวจะพาไปเรื่อยๆนะ ด้านท้ายคือจะเป็นลำห้วยนะคะ ราคาไร่ละสี่ล้านห้าแสนบาทนะคะ เฉลี่ยก็จะเป็นเงินนะคะ ตารางวาละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท เนี่ยค่ะ ติดถนนยาวๆ ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ เมตร ตรงนี้เราทำอะไรได้บ้าง คือทำเป็นที่พักอาศัยนี่เป็นอาณาจักรส่วนตัวแบบ คือเป็นที่ดินที่น่าอยู่มากๆ เป็นวิมาน เป็นแบบ ป่า เขาเรียกอะไร อเมซอนส่วนตัวเลยก็ว่าได้นะคะ มีต้นไม้ยาง ต้นไม้ป่าเต็มไปหมดเลย มีต้นใหญ่ๆนี่เลยค่ะ จุดสิ้นสุดก็จะอยู่ประมาณโค้งนี้นะคะ ที่ดินของเรานี่ ตรงที่รถโอจอดอยู่ นี่เลยค่ะ ซื้อจริงขายจริงเราจะมีการออกรังวัดให้อะไรให้เนาะ แต่ว่าณตอนนี้ก็คือให้ดูไปก่อน สภาพที่เราจะเห็นทุกคน มันก็จะเป็นแบบเป็นป่าๆไปเดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ ด้านท้ายแปลงเพื่อจะข้ามไปอีกแปลงหนึ่งเนี่ย จะเป็นประมาณไหนนะคะ ไฟฟ้าอยู่หน้าแปลงแล้วนะคะ ที่ดินของเราห่างจากถนนหมายเลขนะคะ สองศูนย์สี่เก้า เนี่ย เพียงแค่ สองร้อยสี่สิบ เมตรเอง และตรงนี้เราสามารถเข้าได้นะคะ ไม่ว่าเราจะมาจากถนนธนรัตน์ก็ได้ หรือว่าเราจะมาจากถนนมิตรภาพก็ได้นะคะ ถ้าเราจะมาจากถนนธนรัตน์นะคะ จะห่างกัน หนึ่งจุดหก กิโลเมตรนะคะ หรือว่าเราจะมาจากถนนมิตรภาพก็จะห่างกันประมาณนะคะ ห้าจุดแปด กิโลเมตรนะคะ นี่ ที่ดินของเรานะคะ หันหน้าไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือนะคะ ก่อนที่โอจะพาไปชมด้านท้ายแปลงโอให้ชมตรงนี้ก่อน นี่เลย อ่า ลำตะคองอยู่หน้าที่เรานะคะ ก็คือเป็นที่หลวงที่ส่วนเกินที่อยู่ฝั่งตรงข้ามเรา เราก็คงจะสามารถใช้ประโยชน์ได้เช่นกันนะคะ นี่เลยค่ะ เดิมสมัยก่อนก็เป็นเจ้าของเดียวกันนะคะ ที่ดินตรงนี้ก็คือผืนเดียวกัน เมื่อถนนมาถึงก็มีการตัดผ่าน ก็จะกลายเป็นที่ดินแบบนี้นะคะ จุดนี้บรรยากาศดีมากๆเลย มีชาวบ้านมาตกปลานะคะ มานั่งเล่นกันชิลๆนะคะ ได้ตามลำธารธรรมชาตินะคะ นี่ บรรยากาศดีๆ ต้นไม้เยอะร่มรื่นมากๆเลยนะคะ ทุกคน ไป เดี๋ยวจะพาไปชมนะคะ ตอนนี้คือเรียกได้ว่าโอ้ยืนอยู่ด้านหน้าของแปลงที่หนึ่งเนาะ นี่ แปลงที่หนึ่ง แปลงแรกนี้ถมเสร็จแล้วนะคะ ตรงนี้เราพร้อมที่จะลงสิ่งปลูกสร้างได้เลย ที่ดินพื้นที่แถวนี้นะคะ สูงจากระดับน้ำทะเลประมาณ สามร้อยยี่สิบ เมตรนะคะ ถือ ถือว่าไม่ต้องกลัวนะ ว่าน้ำจะท่วมไหม โอกาสท่วมนี้แทบจะไม่มีแล้วนะคะ นี่คืออยู่ในที่ดินของเรานะคะ เนื้อที่ สามไร่ หนึ่งงาน ห้าสิบเอ็ด ตารางวานะคะนี่ ตรงนี้นะคะจะมีทางเดินเพื่อจะทะลุไปอีกแปลงหนึ่งนะคะ ไปเดี๋ยวจะพาไปชมเรื่อยๆ แปลงที่สองที่ติดกับเราก็คือเป็นโฉนดอีกแปลงอีกแปลงหนึ่ง ซึ่งจะมีลำห้วยนะคะ เอาจริงๆลำห้วยปัจจุบันก็ไม่ได้มีน้ำไหลผ่านตลอดนะ แต่ถ้าเราอยากให้มีน้ำไหลผ่านเราอาจจะต้องมาขุดปรับทิศทางนิดหน่อยนะคะ เมื่อสักครู่โอเห็นนะคะ มีมอเตอร์ไซค์ขี่เข้ามาผ่านลำธารตรงนี้ไป ทุกคนบรรยากาศดีมากเลยอะหลงไหลกับป่าแห่งนี้มากๆนะคะ อ่า นู่นเลยค่ะ ตรงส่วนนี้ค่ะ โอคิดว่าน่าจะเป็นลำห้วย นี่เลย แล้วก็ที่ดินอีกแปลงหนึ่งของเราก็จะอยู่ เนี่ยค่ะ อยู่ข้าง ข้างๆตรงนี้ ลำห้วย ก็คือลำห้วยตรงนี้ก็คือเป็นสาธารณประโยชน์ เราก็ได้ครอบครองตรงนี้ไปด้วยนะคะ แต่ว่าเราไม่สามารถที่จะทำ อ่า ประโยชน์สิ่งปลูกสร้างอะไรได้ แต่เราสามารถที่จะทำให้ คืออยู่ในสภาพเดิม มีความสวยงาม ปลูกต้นมงต้นไม้ได้นะคะ อ่า นี่ อีกแปลงหนึ่งคืออยู่ตรงนี้จะสูงขึ้นไปอีกนะคะทุกคน นี่ค่ะ ทุกคนค่ะ ตอนนี้นะคะ โอเดินขึ้นมา อยู่ในส่วนของแปลงที่สองนะคะ อยู่ตรงนี้ นี่เลยเวิ้งนี่ คือถ้าเราแพลนกล้องไป เอาจริงๆทุกคนดูจากภาพผ่านไม่ว่าจะเป็นมือถือหรือโทรทัศน์เราก็จะมองไม่เห็นอยู่ดีนะคะ เอาเป็นว่าถ้ามีความสนใจกันจริงๆ ลงพื้นที่ด้วยตัวเอง ตรงนี้บรรยากาศดีวิวสวยมากเลย มองเห็นวิวเขาแบบ สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะคะทุกคน นี่ ใครสนใจก็ลองแวะเวียนกันเข้ามาดูได้นะคะ ที่ดินทั้งสองแปลงนะคะ เนื้อที่รวมกันก็คือ หก ไร่ กับ แปดสิบห้า ตารางวา ราคาเหมายกแปลงเลยนะทุกคน ยี่สิบเจ็ดล้านเก้าแสนห้าหมื่น หกพันสองร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ยี่สิบเจ็ดล้านเก้าแสนห้าหมื่นหกพันสองร้อยห้าสิบ บาท เราจะได้ที่ดินเป็นอาณาจักรส่วนตัว ที่มีลำธารกั้นส่วนตัวเป็นของเราเลยนะคะ การพาชมในวันนี้ก็ประมาณตามนี้เลยนะคะ ทุกคนสนใจรีบมาดูรีบมาจอง มาเป็นเจ้าของกันได้เลยสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบาย โดยรวมของที่ดินทั้งสองแปลงตรงนี้ก็ประมาณตามที่โอพาชมไปเลยนะคะ ถ้าไหนที่สนใจหรืออยากจะเข้ามาเยี่ยมชม ตรงนี้ก็สามารถติดต่อเราได้ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลย สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากๆเลย ที่รับชมคลิปนี้ คลิปหน้าเราจะกลับมาพบกันใหม่กับที่ดินสวยๆ ราคาถูกๆ และที่สำคัญจะต้องเป็นที่ดินราคาตามเจ้าของแบบนี้ทุกๆแปลงอีกสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ